สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้สถิติ เรื่องการนำความรู้ทางสถิติไปใช้ครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือข้อ 3.1 ม 2/1 เข้าใจและใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลจากแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบ ฮิสโตแกรม และค่ากลางของข้อมูล และแปลความหมายผลลัพธ์ รวมทั้งนำสถิติไปใช้ในชีวิตจริงโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมครับ มาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ เรื่องการนำข้อมูลทางสถิติไปใช้ นักเรียนคงเคยเห็นรูปแบบแบบนี้มาบ้าง เวลาอ่านในไลน์หรือว่าเวลาฟังข่าว เขาจะมีการเขียนว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลว่ามีผู้ป่วยติดโควิด เพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่จากเท่าไหร่จากเท่าไหร่ครับ แต่ก่อนที่มันจะเป็นข้อมูลแบบนั้น มันจะต้องเป็นข้อมูลแบบนี้ก่อน เป็นข้อมูลที่บอกว่าเป็นเคสที่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร ตำบล จังหวัด ลักษณะการติด หรือมีปัจจัยเสี่ยงอย่างไรครับ ตารางแบบนี้คือตารางที่เป็นข้อมูลดิบที่เขาจะทำการเก็บไว้ว่าผู้ติดโควิดรายใหม่แต่ละคนมีประวัติหรือเวชระเบียนเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเขาจะเอาข้อมูลตัวนี้มาทำให้อยู่ในรูปแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือแบบนี้ใช่ไหมครับทางทีวี แต่อันนี้ครูเอามาเฉพาะจังหวัดสมุทรสงครามครับ ของวันที่ 12 กันยาเช่นกัน อันนี้ของวันที่ 12 ก็เลยแปลงออกมาออกของวันที่ 12 ครับ ซึ่งอันนี้เราจะเคยได้ยินคำว่าอินโฟกราฟิกใช่ไหมครับ คำว่าอินโฟกราฟิกคือการนำข้อมูลมาทำให้อยู่รูปแบบในการนำเสนอที่มีความน่าสนใจมากขึ้น เห็นได้ชัด แล้วก็ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายในการที่จะแถลงการนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีการใช้สี มีการใช้ขนาด แล้วก็มีการวางคำอย่างเป็นระบบ อย่างวันนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนว่าวันนี้ วันที่เวลาณจุดที่เขาออกแถลงการ การระบาดระลอกเดือนเมษาครับ คือนับตั้งแต่ 1 เมษาคือระบาดระลอกล่าสุด ตอนนี้มีรักษาอยู่เท่าไหร่ 1,252 คน รักษาหายเพิ่ม 101 เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวเล็ก รักษาหายเพิ่ม 101 คน รักษาหายรวมทั้งสิ้นตอนนี้ 6,000 กว่าคนแล้ว แล้ววันนี้มีติดเชื้อเพิ่ม 95 ราย ติดเชื้อเพิ่ม 95 ราย เสียชีวิตจริงๆเพิ่มแค่ 1 ราย แต่นี่เสียชีวิตอาจจะเป็นรวมครับ 104 ยอดสะสมคือเลขของเคสว่าณจุดปัจจุบันนี้จังหวัดสมุทรสงครามมีผู้ป่วยติดโควิดแล้วทั้งหมดกี่คน จะเห็นตรงนี้มันจะมีเลขบอกว่าเลขเคสจังหวัดนะครับ แต่ของนักเรียนอาจจะตัวเล็กอาจจะมองไม่เห็น ตรงนี้มันจะเป็น 7,900 กว่าแล้ว ตรงนี้ก็เลย 7,987 ครับ เพราะว่าเขาต้องการบอกว่ามีจำนวนยอดเคสของผู้ติดทั้งหมดกี่คน ในบทนี้ครูจะเน้นวิธีการดูเรื่องของข้อมูลครับว่าการที่เราเอาข้อมูลมาดูแล้วเราสามารถวิเคราะห์ดูอะไรได้บ้าง อย่างกรณีนี้เขามีการทำให้อยู่ในรูปที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วว่านี่คือการรายงานการติดโควิดของวันนี้ครับคือเขาไม่จำเป็นต้องโชว์รูปนี้ให้เราดูเพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบของตารางที่อาจจะทำการสื่อสารได้ลำบากแทนที่จะเขียนแบบนี้เป็นตารางเขียนออกมาเลยว่าวันนี้รวมทั้งสิ้นติดเพิ่มเท่าไหร่ นะครับแบบนี้เป็นต้น หรืออย่างที่สองครับอันนี้อาจจะมองยากนิดนึงเรื่องตอนนี้ทุกคนกำลังกังวลเรื่องปริมาณน้ำท่วมว่าน้ำอาจจะท่วมใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มีฝนตกหนัก ก็ครูก็เลยไปลองหาดูว่ามีเว็บไซต์ที่มีการระบุปริมาณน้ำในแม่น้ำหรือเปล่าก็มีเว็บไซต์หนึ่งครับเป็นเกี่ยวกับศูนย์อุทกวิทยาของ ภาคตะวันตกของกาญจนบุรี ซึ่งมันก็มีเรื่องของแม่น้ำแม่กลองซึ่งอันเนี้ยครูเอาข้อมูลจากแม่น้ำแม่กลองมาให้ดู จะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เป็นเรื่องของจุดวัดน้ำต่างๆสีน้ำเงินจุดวัดน้ำตรงนี้เป็นระดับของตลิ่งแล้วก็ปริมาณน้ำครับนี่บางคนทีของเราที่เราอยู่กันที่โรงเรียนเราอยู่กันครับตรงนี้เมืองราชบุรีครับอันนี้โพธารามราชบุรีบ้านโป่งเนี่ยครับเขาจะเขียนว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมีตัวเลขข้างล่างที่บอกว่าณเวลานี้นะ มีน้ำอยู่เท่าไหร่ปริมาณน้ำเท่าไหร่ถ้าเกิดตัวเลขมันมีการผิดปกติเขาก็จะตัวเลขตรงนั้นในการรายงานขึ้นไปแล้วทำการ วางแผนกันว่าจะทำการเปิดปิดประตูน้ำอย่างไรต่อไปนะครับ จะเห็นว่านี่คือประโยชน์ของการนำข้อมูล ทางสถิติมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ใช้ในการวางแผนรองรับกับอุทกภัยครับ คราวนี้มาดูแบบเดิมบ้างก็คือแบบที่เป็นเขาเรียกว่าอินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิกก็คืออย่างที่ครูบอกครับมันเป็นรูปภาพที่ทำให้ดูแล้วเกิดความเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในที่นี้หัวข้ออินโฟกราฟิกก็คือ Gen Z หรือครับบางคนก็จะ Gen Z นะครับ ซึ่งพวกนี้เขาหมายถึงว่ากลุ่มพวกที่เกิดหลังปี 2544 เป็นต้นมาจะเป็นประชากรกลุ่มนี้ครับ ประชากรกลุ่มนี้มีนิสัยในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร เขาก็จะรวบรวมไว้เป็นอย่างนี้ ประชากรกลุ่มนี้กลุ่ม Gen Z ก็คือกลุ่มนักเรียนนั่นแหละครับ กลุ่มนักเรียนเนี่ยจะชอบใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวัน 10 ชั่วโมง 35 นาทีโอ้โห อันนี้หลับนอนตอนไหนเนี่ยครูก็ยังงงอยู่นะ 10 ถึง 35 เลยนะครับเวลาเรียนก็ 10 กว่าชั่วโมงแล้วเวลานอนก็ 10 กว่าชั่วโมงไม่รู้ว่าเขาใช้เวลาเรียนตอนไหนเนาะแต่เอาเป็นว่าเขาทำการวิจัยและการรวบรวมข้อมูลมาแล้วครับว่าเราใช้กันประมาณนี้จริงๆนี่คือค่าเฉลี่ย ครับมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแต่หลังจากที่เฉลี่ยแล้วหลังจากเก็บข้อมูลเด็กเป็นพันๆเป็นพันๆคน แล้วก็ออกมาว่าเนี่ยเด็กใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย10 ชั่วโมง 35 นาทีต่อวัน อย่างวันทำงานวันเรียนหนังสือใช้ประมาณ 10 ชั่วโมง วันหยุดนี่ใช้ 12 ชั่วโมงเลยใช้ทีครึ่งวันเลยครับ เปิดตลอดครับ กิจกรรมยอดฮิตทำอะไร ใช้โซเชียลมีเดีย ดูหนังฟังเพลง ค้นหาออนไลน์ แล้วก็จะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์ว่าจากที่เขาหามาจากที่เขาเก็บตัวอย่างมาทั้งหมดนั่นน่ะ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ทำเรื่องนี้ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ทำมี 69.2% ดูหนังฟังเพลง 54.6% ค้นหาข้อมูลออนไลน์ 87.1% ใช้โซเชียลมีเดียครับ ก็คือรวมๆเป็น Facebook Line อะไรอย่างนี้ด้วยเลย แล้วก็ระบุอีกว่าปัญหาจากการใช้อินเทอร์เน็ตนะ ก็มีการบ่นว่า 78% เกิดจากความล่าช้าของการเชื่อมต่อ บางทีก็มีโฆษณารบกวนครับ 78% บอกว่ารำคาญโฆษณาที่มารบกวน และ 32.5% บอกว่า อินเทอร์เน็ตต่อยากหลุดบ่อย อันนี้คือต่อแล้วนาน อันนี้ต่อแล้วหลุดครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของการแปลความของอินโฟกราฟิกครับ เราต้องอ่านทุกจุดว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่มีการอัดรวมมาแล้วว่าจากข้อมูลปริมาณมหาศาลนั้น อัดรวมมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมา ที่เราทำแต่ละวัน ว่าเรากำลังสนใจเรื่องอะไร ซึ่งในกรณีนี้คือสนใจเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กกลุ่ม Gen Z ครับ อีกอันหนึ่งบ้างที่อยากให้รู้ไว้ อีกหน่อยอาชีพ อีกหน่อยจะทำอะไรกินครับ 6 อาชีพรุ่งและร่วงในอนาคต อันนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีการโชว์ตัวเลขอะไร แต่ว่าเป็นการคาดการณ์จากนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆ ว่าในอนาคตอาชีพไหนที่จะเหมาะแก่การทำงาน อาชีพไหนที่จะเปิดกว้างมากขึ้น และอาชีพไหนที่จะหายไปนะครับ ก็มาเรามาลองดูเปรียบเทียบกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกอาชีพนักสร้างอวัยวะ หลายคนอาจจะงงว่าคือยังไงนักสร้างอวัยวะครับ ก็คือมาจากสเต็มเซลล์ นักสร้างโลกเสมือนก็คือแว่น VR ที่เราเคยเห็นครับ เป็นแว่นที่ใส่ที่ตาแล้วเห็นเสมือนจริง นักปฏิรูปดิจิทัล เพราะว่าตอนนี้บริษัทหลายบริษัทต้องหนีไปทางด้านหนีจากสภาพการทำงานแบบเดิม สู่การทำงานแบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ผู้ควบคุมจราจรโดรนครับ ก็คือทำหน้าที่ในการเขียนโค้ดเพื่อควบคุมตัวนี้ให้มันเดินทาง ที่ปรึกษาสกุลเงินดิจิทัล ก็คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับ พวกบิตคอยน์พวก Ethereum Dogecoin อะไรเงี้ยครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือวิศวกรขยะ เพราะตอนนี้ขยะล้นมากแล้ว เราไม่มีที่ไป เขาต้องการวิศวกรกลุ่มใหม่ที่ทำหน้าที่ในการออกแบบการจัดการขยะแบบรีไซเคิลนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเขารู้ข้อมูลจากตรงนี้อย่างไร ก็คือเป็นนักวิชาการกลุ่มหนึ่ง เขามาคิดค้นว่าในอนาคตอะอะไรที่จะสร้างธุรกิจให้ได้บ้างนะครับ นี่คือลักษณะธุรกิจที่จะรุ่ง และที่จะร่วงล่ะคืออะไร ก็เช่น พนักงานคีย์ข้อมูล เลขาผู้บริหาร นักบัญชี พนักงานโรงงาน ฝ่ายบริการลูกค้า แล้วก็ฝ่ายเช็คสต็อกสินค้าครับทำไมพวกนี้ถึงจะร่วงก็เพราะว่าเขาทำการวิจัยมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมี AI หรือหุ่นยนต์ หรือโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่จะทำหน้าที่แทนพวกนี้ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเห็นว่าการที่นำเอาข้อมูลปริมาณมหาศาลมาทำการวิเคราะห์คำนวณ เราจะสามารถทำนายอนาคตได้บ้างครับว่าในอนาคตนั้นอาชีพอันไหนที่จะเหมาะแก่การ เรียนต่ออาชีพไหนที่เราควรที่จะไม่ควรจะเริ่มมองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปในอนาคตครับ อันนะครับนักเรียนหลังจากนี้ให้ทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ